โอ้ยอยากนอนจังเลย สวัสดีครับอยู่ผมมิยากินะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ดิสคอร์ด ตัวเอง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดิสคอร์ด น้องชายด้วย ใช่ไหมบูคุง
นะครับ ดิสคอร์ดแบบ คนหล่อเองครับ
ไม่เชื่อครับโม เสียงรถโคตรดังเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่พูดเกินไปพี่พูดเกินไป
เสียงรถดังจัดเลย นี่อันนี้ก็ทำใหม่แล้วนะ เข้าออก รับยศ รับด้วยอ่ะ ถ้าไม่รับมันไม่เห็นนะ ผมล็อกไว้หมดแล้ว ตัวรัน เข้าไปก็จะเจอตัวรันหน้าที่3ไปหน้าอีกหน้าต่อไป สคริปต์บอกฟุต มีอยู่ประมาณ9อันเลือกเลย ตามรูปภาพนั่นแหละ รูปข้างบน สคริปต์ข้างล่าง โอเค โลฮับก็เอามาแล้ว โลฮับก็ใช้ได้แล้ว เลเซอร์ฮับ โอเค อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วมั้ง ไปใช้แล้วมันเป็นระบบคีย์ อันแรกสุดเลย แต่อันที่เหลือก็ใช้ได้หมด สคริปต์ในคลิปล่าสุดก็เป็นสคริปต์เนี่ย หน้าต่อไปเป็นสคริปต์คิงพีท มี1สคริปต์ จะมีอีก1สคริปต์อยู่ จะเป็นของลงดันกับ ตีเจ้า ต่อไปหน้าสอบถาม ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า ซื้อขายแลกเปลี่ยน มี1น้อง แคนคุง แคนคุงนี่จะเป็น หาแบบหายากนะ ต่อให้มียศแอดมินก็ บางคนก็ไม่เจอนี่นะ อาจจะไม่เจอห้องนี้นะ เนี่ยก็เซิร์ฟวี1วัน เซิร์ฟวีฟรี1วัน ทำไมเขียน V แล้วมัน เป็น C ทำไมเขียน V เป็น C อ่ะ โอเค แก้ไข เซิร์ฟวี1วันครับ แค่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้น ใครอยากเล่นก็รีบเข้ามาใน Discord เอา แจกแค่วันนี้ แจกแค่วันนี้เท่านั้น ถึงวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนตีหนึ่งจะรี ลิงก์เซิร์ฟวี แล้วก็จะลบออกไป โอเค เซิร์ฟวีก็นี่แหละ เข้าไปได้ปกติ ไม่มีใครเล่นนะ ให้เข้าไป ต่อไปก็สอบถาม พูดคุย แล้วก็ ห้องนอน ห้องแคน และห้องสุดท้ายก็คือห้องแอดมิน ตอนนี้ทำไว้แค่นี้ก่อน พอดีจะเพิ่มสคริปต์ บอกฟุตเพิ่มไปเรื่อยๆ สคริปต์เพิ่มบอกฟุตเข้าไปอีก แล้วก็ เพิ่มสคริปต์คิงเลในการตีเจ้ากับลงดัน จะไม่ถ่ายคลิปนะ คิงเลตีเจ้ากับลงดันอ่ะ มัน กลัวเจ้าทะเลมันจะเกิดอ่ะนาน เสียเวลามากเลย เสียงรถก็เสียงดังๆ ต่อไปก็เป็นดิสของน้องบูคุง น้องเนี่ยที่อยู่กับผมอยู่เนี่ย
ครับผม
ไอ้มันเจ้าชู้
ไม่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 พี่วิกิเจ้าชู้ครับ
กดเข้าไปหน้านี้หน้านี้เป็นหน้าแรก หน้าแรกเสร็จปุ๊บ ต้องไปหน้าแนะนำตัว -10ได้ไหมเนี่ย
เราไปลบอันนี้ยศให้พี่ Miki แป๊บนึงพี่ชาย มันจะได้เห็น
พี่ต้องมาทำยศเองเหรอ
เรื่องครับพี่ชายผมขอลบยศของพี่ชายออกก่อน ไม่ใช่เปล่า โอเคพี่เรียบร้อย เข้ามาก็จะยศเด็กกาวเลย
ชาย เพศชาย yes โอเค แค่นี้ก็ได้แล้ว แนะนำตัวเสร็จ โอเค แค่นี้แหละ ก็ โคตรเหงา <laughs> เป็นดิสคอร์ดที่โคตรเหงาเลย
ได้ เรื่องถามว่ายศทองแดงครับ นี่นะครับเป็นยศนะไม่ใช่เห็นขึ้นตามระดับเลยนะ ว่ายศไหนคือแบบดีสุดยศไหนคืออะไรยังไงนะ เห็นหมดทุกคนนะครับ
พูดเบาก็ไม่ได้ยินเสียงนะน้องชาย
พี่เอาพี่ชาย สมมติเช่นยศทอง เช่นแบบไปอยู่ตรงยศอะไรวะ ให้พี่ชายแบบดูเอาเองนะถ้ายศแรงทองมาก็จะกลายเป็นแรงเงินอย่างเงี้ย เปลี่ยนตามความเหมาะสมพี่ชาย
ไม่สนใจอ่ะ ปิดคลิปดีกว่านี้จากสปอร์ตเลย น่าจะมีแค่นี้แหละ ก็มาแจกเซิร์ฟวีฟรี1วันอ่ะ เข้ามาเอาที่ Discord เอา
ใช่
เดี๋ยวจะแจกอีกรอบหน้าอยู่เซิร์ฟวีอ่ะ อย่ามาคัดลอกลิงก์นะ อย่ามาคัดลอกลิงก์ ต่อให้คัดลอกไปก็รี
เขาคัดลอกไปยังไงเขาก็รีอยู่ดี
อยู่ดีอ่ะ เอามาแจกให้เล่นฟรีแค่บางวันเฉยๆ วันไหนใจดีก็แจกแจกแจกให้เล่นฟรี1วัน สคริปต์คิงเลก็จะเพิ่มมาอีกอันนึง บอกฟุตก็ น่าจะเพิ่มมาอีกแหละ เพราะว่ามันเหลืออีกเยอะเลย แล้วก็พอดีเลยได้สคริปต์มาจากน้องคนนึง
ใช่
น้องเขาไม่ได้อยู่นี่ เครื่องนี้สิ ไม่เป็นไร แต่ เนี่ยสคริปต์เนี่ย น้องเขาส่งให้ ไปทดลองมาแล้ว ในโทรศัพท์เล่นได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็นของคอมอ่ะ มันต้องใช้สคริปต์คีย์บอร์ด ซึ่งพี่มีพอดีเลย เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายคลิปลงไหม ต้องรอดูอีกทีนึง นี่ก็เซิร์ฟวี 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 แล้วก็ส่วนใครที่ ไม่มีรหัสเล่น แจกรหัสเลยดีไหม
รอสักกับ80ก็ได้พี่ชาย80ยัง แล้วไม่รอสัก90อย่างเงี้ย
100ดีกว่า ติดตาม100แจกเลย ผลมืดตื่น
โอเค
ทุกสกิล
พี่ชายบอก กันนี้ด้วยเดี๋ยวว่าวิธีการได้รับมันมียังไงบ้าง
ง่ายๆง่ายๆวิธีการได้รับก็ง่ายๆ ไอสัตว์เม้นแรกก็จบเรื่องไอ้เหี้ยขี้เกียจหา ขี้เกียจสุ่ม ใครเม้นแรกแม่งก็เอาไปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาไอดีมาให้ผมดีกว่าเดี๋ยวผมจะจัดการแบบทำเองดีกว่าพี่ชาย
ไม่ เม้นแรกได้ไปเลย
จะจัดการแบบเป็นกิจกรรมอย่างนี้ดีกว่าพี่ชาย
แม่งยังมาเถียงพี่เม้นแรกเอาไปเลยก็บอกแล้วนี่ เนี่ยรหัสเนี่ย
อ่าไม่แรกเนี่ย
มีใครสนใจซื้อไหมอ่ะ 1,500 ชุดตามนี้ ที่จริงก็มีเยอะแต่ไม่ได้ดู ของในเกมไม่มีแค่ผ้าคลุมหนวดดำ กับยูรุขาวดำ เผ่าตื่นทุกเผ่า
บอกอย่างนี้เลยว่ามีทุกเกมพาร์ทเข้าไปอย่างนี้เลยพี่ชาย
นี่แนะนำทีละอย่างดิ เผ่าตื่นทุกเผ่า ไซบอก ไม่รู้ว่าทำเสร็จยังหรือทำยัง แต่ว่าเผ่ากูน่ะทำตื่นแล้ว เงินอยู่ที่99ล้าน ไม่งั้นก็98ล้านแล้วมั้ง ซื้อผลเล่น ของก็มีโยรุจิ๋วก็มี มีเยอะมากเลยของอ่ะ ผลปีศาจที่ตื่นก็ ตื่นทุกผลนะ ตื่นทุกผลเลย ผลที่ตื่นทุกผลเลย ผลถาวรจะมีผลระเบิด ผลมืด ผลพระ ผลบิ๊กมัมกับผลมังกร ผลที่ตื่น ผลที่ถาวร ส่วนผลตื่นมันตื่นทุกผลอยู่แล้วอ่ะ คงไม่ต้องให้พูดมาก ผลในกล่องก็มีแค่นั้นแหละ ผลมังกรมัดครบ ผลบิ๊กมัมมัดครบ ผลพระก็มัดครบ ออสตาเวล71ดูเวลไม่ค่อยเป็นหรอก แมปไม่โหลด แค่นั้นแหละ ไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อมีคนสนใจไง
ก็ มีตัวบักแมนด้วย มีตัวแรด้วย
ฮะ
เห็นได้ข่าวมา
ใช่ มีตัวแรด้วย มันก็มีตัวแรอยู่แล้ว เขาโหด <laughs> มันโหด ชุดที่จริงมันมีเยอะกว่านั้นอ่ะ ต้องไปดูเอา ส่วนมีเซิร์ฟวีให้เล่นส่วนตัวไหมก็ มีนะ รหัสนั้นมันมีเซิร์ฟวีอยู่แล้วอ่ะ เซิร์ฟวี อันนี้แหละ เซิร์ฟวีอันของเพื่อน เล่นได้ตลอด เล่นได้ตลอด เวลาเลย ของบอกฟุตนะ
เห็นแต่ว่าของเพื่อน
ของบอกฟุต คิงเลก็น่าจะมีอ่ะ คิงเลก็น่าจะมี บอกว่าของเพื่อนไง มันเป็นสิทธิพิเศษของรหัสนั้นไง เป็นรหัสเดียวที่อนุญาตให้ไง
ใช่
ต่อให้เอาไปขายก็ตาม เพราะว่ามันไม่ใช่ลิงก์ไง มันเป็นแบบ แอดเพื่อนเอา ปกติ คนที่แจกเซิร์ฟวีอ่ะ
แต่แค่ถ้าล็อกชื่อเพื่อนก็หาย
ใช่ ปกติคนที่แจกเซิร์ฟวีมันจะ ให้แอดเพื่อนแล้วแบบถ้าไม่เข้ามาหาใน Discord หรือว่าไม่เข้ามาคุยสัก1วันอะไรแบบนี้หายไป1วัน2วันอะไรแบบนี้ มันก็จะลบเพื่อนไง แต่อันนี้มันเป็นสิทธิพิเศษเพราะว่าเป็นพี่ <laughs> โอเค10นาทีแล้ว ยื้อเวลาคลิปไว้ สำหรับวันนี้ก็ขอ
อ๋อพี่เขียนเองนะ เข้าใจได้
ฮะ จบคลิปแล้ว
เขียนเองเลยนะเข้าใจ
จบคลิปแล้วจบคลิปแล้ว ติดเมลนะ รหัสนั้นติดเมล ถ้ามีคนมาซื้ออ่ะ ขายยกเมลเลย เพราะไม่ใช่เมลผมอยู่แล้ว ก็สำหรับ
แล้วถ้าอยากจะลบเมลให้ผมมาสอนได้นะ
ลบเมลก็มีไอ้บูคุงสอนอยู่ใน Discord มาสอนได้ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ น่าจะคลิปหน้าจะเป็นสคริปต์ bloxfruit ที่ น้องเขาเอามาให้นั่นแหละ สคริปต์เนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้แจกไหม เพราะว่ามันเป็นของคอมอะไปลองมาแล้วอะมันไม่ค่อยดีด้วย เดี๋ยวสคริปต์จะแจกสคริปต์อันเก่า อันนี้ก็จะเป็นอันเก่านะ อันเก่าที่ยังใช้ได้ดีอยู่ มี auto farm ทำหมัด V2 ทุกหมัดเลย เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ขอกอบของใครบางคนก่อน สำหรับวันนี้ผมก็ขมุยไปก่อนนะครับ ขมุย